We are the champion, my friend. We are the champion. We are the champion. โคตรสุดยอดจริงๆครับใครที่ดูวันนี้กูบอกเลยว่า คุ้มค่าคุ้มราคา ใครได้ดู นัดชิงวันเนี้ยที่สนามนะ โอ้กูแบบ ซื้อ หวานเจี๊ยบแน่นอนครับสำหรับอาร์เจนตินากับฝรั่งเศสนะใครที่ดูตั้งแต่ครึ่งแรกนะหัวใจจะวายกันแน่นอนเลยตั้งแต่ครึ่งหลังกูไม่รู้จะเริ่มยังไงก่อนเลยอ่ะไอ้เหี้ยมาระบายกันพวกเรา คือมันสุดจริงๆเว้ยตายไปคุ้มค่าเนี่ยไอ้เหี้ยกูบอกให้สำหรับใครที่ดูบอลแต่กูยังไม่อยากตายหรอกอันเนี้ยกูก็อยากดูต่อครึ่งแรกนี่เปิดมานี่แบบอาร์เจนมันเหนือกว่าเยอะเลยนะถ้าเราดูอะเราแบบ โอกาสยิงของฝรั่งเศส แม่งศูนย์อ่ะไอ้เหี้ยมันเป็นนัดจริงที่แบบไอ้ฝรั่งเศสมึงทำอะไรอาร์เจนไม่ได้เลยนัดไอ้ครึ่งแรกอ่ะศูนย์ โอกาสยิงศูนย์ครั้งเชี่ยมันเหลือเชื่อมากนะแล้วก็ดิมาเรียเห็นไหมไอ้ที่พวกเราเนี่ยตามแขวะตามด่าเขานะครับท่านร่างทองวันนี้ขอกราบขอโทษด้วยอังเคลดิมาเรีย โอ้โหแม่งสุดยอด ย้ายออกจากแมนยูนี่มันได้ดีทุกคน ไอ้เหี้ยกูไม่คิดว่า ดิมาเรียมันจะเล่นดีขนาดนี้เว้ยรู้ป่ะครึ่งแรกอ่ะครึ่งแรกเนี่ยแบบว่าโอ้โหอาเจนมันเปิดมานี่มันดุดันแบบดุดันเร้าใจมากบุกแบบทำบอลชิงซ้ายชิงขวานี่แบบไอ้เหี้ยตึงเปี้ยเลยไอ้ไม่เคยเห็นอาร์เจนตินาเล่นได้แบบโหดห่าขนาดนี้เลยนะเว้ย แต่นี่แม่งเล่นดีมากฝรั่งเศสนี่แบบเงียบกิ๊บถูกจะไล่นะตั้งแต่ครึ่งแรกความสุดยอดของนั้นนี้นะครับดิมาเรียแม่งอยู่ปีกซ้ายไหมเลียงจี้อ่ะไอ้เหี้ยกูแบบเฮ้ยกูไม่คาดคิดนะว่ากูจะได้เห็นดิมาเรียเล่นขนาดเนี้ย กูแม่งเป็นบุญตากูมากนะมันเป็นบุญตากูมาก ไอ้ฝรั่งเศสหลังเหลืองหักมาเลย กองหลังกองกลางทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลยกองกลางฝรั่งเศสไม่ได้บอลเลยใช่ป่ะถ้าดูอ่ะไอ้เหี้ยคือแบบอาเจนแม่งมันครองบอลได้แบบมันเอาอยู่หมดเลยอ่ะกองกลางก็ได้ไอ้เหี้ยหลังก็ แบบเติมดีหน้าก็ปลุกแล้วก็จี้จี้มาเรื่อยดิมาเรียนะบอลไม่เคยแบบคืนหลังเลยคืนหลังน้อยมากครึ่งแรกอ่ะโอ้โหแล้วต้องให้เครดิตนะแล้วลูกที่สองที่หลุดไปอ่ะ กูแม่งแบบ คือเมสซี่ต่อใช่ป่ะให้ไข่วะจำไม่ได้แล้วแล้วก็ส่งให้ดิมาเรียกูแบบโหไอ้เหี้ยลูกนั้นอ่ะยังไงก็โดน เมสซี่หลุดไอ้ดิมาเรียหลุดเดี่ยวฟุบฟุบ เตะซ้าย ยิงต้องยืน กด9ครับว่าดิมาเรียควรได้ MVP ครับเกมนี้ตั้งแต่ครึ่งแรก ให้ดิมาเรียครึ่งแรก หลบซ้ายปุ๊บปุ๊บเตะปัง ไอสัตว์ดิมาเรีย 2-0 โอ้ หวานเจี๊ยบนะ ครึ่งแรกนี้ต้องให้ดิมาเรียเว้ยใช่ป่ะพวกเรา กด9เลยครับดิมาเรียได้ MVP ครึ่งแรกนะกูให้ทีละครึ่งเลยแล้วกันสำหรับบอลคู่นี้แต่เมสซี่ก็โหแม่งยิงจุดโทษได้แบบสุดยอดจริง กูให้อันดับหนึ่งของโลกเลยตอนเนี้ย นะเมสซี่ ยิงจุดโทษแบบนิ่ง นิ่งที่สุดในโลกเลยลองมาไอ้กูให้เป้เลยไอ้เหี้ย ถ้าเราดูเฉพาะบอลโลกนะ อันดับหนึ่งเนี่ยกูให้เมสซี่อันดับสองกูให้เป้ไอ้เป้นี่มันยิง2ลูกเลยนี่หว่าไอ้เหี้ย มันเหี้ยมากไอ้เด็กเปรตเนี่ยมึงเอาไปทำหนังได้เลยไอ้เนี่ยบอลคู่เนี้ยมึงเอาไปทำหนังได้เลยอะจริงๆกูแม่งซื้อตั๋วไปดูแน่นอน นะเพราะแม่งมันโคตรดราม่าเลยพอหมดครึ่งแรกใช่ป่ะ 2-0 แล้วทีนี้เริ่มครึ่งหลังมาแม่งเหนื่อยๆแล้วไอ้เหี้ย แบบอาเจนมันก็นวดอย่างเดียวเลยมันจะได้ลูก3หลายรอบแล้วใช่ป่ะจนไปถึงนาทีที่64ที่ว่าเปลี่ยน ดิมาเรียออก แล้วก็เอาไอ้เหี้ยนั้นมามันชื่ออะไรวะกูจำไม่ได้แล้ว ไอ้เหี้ยนั้นเปิดบอลในหัวควยหมามาก กูแม่งนั่งด่าไอ้เหี้ยแม่เย็ดมึงทำเหี้ยอะไรมึงเนี่ย ไอ้ควยเอ้ยมึงทำไมมึงทำทำไมสลัน มึงเอาสลันลงไปทำไมโค้ชอาร์เจนตินาพอเปลี่ยนดิมาเรียไปเกมแม่งเหนื่อยลงเลยไอ้เหี้ยกูแบบโคตรงงเล่นดีเปลี่ยนออกไอ้สัตว์มันยังไม่ทันหอบเลย ถ้ามันหอบแบบวารานนะเห็นไหมตอนที่เปลี่ยนวารานออกอะไอ้ เท่าไหร่วะกูจำไม่ได้ละมันเกือบยิงจุดโทษแล้วที่เปลี่ยนวารานออกอันนั้นเข้าใจได้นะเพราะวารานมันวิ่งมันหมดแรงแล้วอันนั้นหอบเลยแบบ มัน คือวิ่งไปแล้วแบบนอนเลยอะฟุบเลยอะอันนั้นคือหมดแรงเว้ยอันนั้นมึงเปลี่ยนเลย แต่ดิมาเรียนี่แบบไอ้เหี้ยอยู่ดีมึงเปลี่ยน ร่างท้องออกอะไอ้เหี้ยวันดีคืนดีเล่นไม่เคยโหดขนาดนี้เลยไอ้สัตว์เลยเปลี่ยนออกโอ้โหกูแบบ ว้าวแล้วพอแบบ ฝรั่งเศสเปลี่ยนตัวบ้างไอ้ที่มันวิ่งไวๆอ่ะไอ้โหไอ้เหี้ยเนี่ยแม่ง วิ่งโคตรไวเลยเปรตนั่นน่ะพอเปลี่ยนมาไอ้เหี้ยนั้นแบบโหแม่งไวกว่าเห็นได้ชัดเลยไอ้ปีกของฝรั่งเศสนะ ตึงเปียนะกูแบบไอ้เหี้ยมึงโดนแน่เลยว่ะไอ้สัตว์เลย แล้วก็โดนจริงๆไอ้เหี้ยลูกไอ้เนี่ยที่มันโดนจุดโทษก่อนใช่ป่ะกำลังเคิมๆเนี่ยใช่ป่ะกำลังเคิมๆเลยมันก็บุกมาแต่แบบมันก็พยายามบุกมาแต่พอโดนจุดโทษเท่านั้นแหละกูแบบเอาแล้วไอ้เหี้ยอาเจน มึงเอาแล้วแล้วก็จุดโทษไอ้เป้แม่งยิงดีมากจุดโทษโหแม่งยิงดีจริงนัดนี้ กูให้เลยตั้งแต่ลูกแรกนะที่มันยิงลูกแรกอ่ะพอมันยิงเข้าเสร็จปุ๊บกูทำอะไรรู้ป่ะตอนนั้นอ่ะกูยังไม่คิดอะไรเว้ยกูคิดแบบว่าแค่ 2-1 ไอ้เหี้ยเราก็อาจจะแบบ เอาแล้วไง 2-1 นาทีที่80ก็น่าจะหวานเจี๊ยบอยู่ 2-1 กูยังแบบกูยังไปโพสในเพจอื่นอยู่เลยกูยังไปกวนตีนเอ้ยยิงมันดิวะไอ้เป้ขออีกลูกได้เปล่าวะไอ้เป้ มาดิสัตว์เป้มึงมาดิอีกลูกเลยเด็กเหี้ยมึงก็มาดิสัตว์ยิงมา นี่พอเขี่ยปุ๊บแย่งได้ปุ๊บแล้วโยนเนี่ยกูกำลังนั่งแบบเอ้ยไม่เป็นไรหรอกกำลังไปพิมพ์เลย สัตว์พับจอมาทิ้งเอ้าไอ้เหี้ยเป้แล้วบอลมาแม่งแบบมันมาถึงมันพอดีแล้ว แล้วกูคิดในใจไอ้เหี้ยเป้มึงอย่าบอกแล้วมึงบอลเล่เข้านะแบบไม่ต้องจับไอ้เหี้ยแล้วมันยิงจริงๆเว้ยแล้วมันยิงเข้าเลย ป้างบอลเล่เข้าไปคุย เหี้ย สุดยอดอะไอ้ลูกนั้นต้องยอมไอ้เป้นะ คือลูกที่สองอะเหี้ยต้องให้เป้แม่งแบบคมจริงลูกนั้นต้องยอมมันนะ ไอ้ลูกตีเสมอ 2-2อะพอแม่งลูกสองมาเท่านั้นแหละโอ้โห เหี้ย ฝรั่งเศสเหมือนไอเนี่ยได้บัฟนะกัญชานะครับ ไอสารไม่รู้ดูดกันมาทั้งทีมหรือเปล่า คือต้องตรวจเยี่ยวนะครับ จริงๆ คนที่ตรวจเยี่ยวคนแรกนี่ต้องโดนนะครับอันนี้กูให้นะแบบจบ90นาทีอะตรวจเยี่ยวไอ้เป้ก่อนเลย ไอ้เป้เนี่ยไอ้เป้ควรตรวจเยี่ยวคนแรกเลย เย็ดแม่ มัน วิ่งไม่มีเหนื่อยเลยยี่มันวิ่งทั้งเกมอะ โอ้โหแล้วแม่ง คือแรงมันดีมากอะไอ้เป้นี่อย่างแบก มึงเปลี่ยนประเทศเลยคุณควรเปลี่ยนชื่อประเทศนะไม่ใช่ประเทศฝรั่งเศสแล้วนี่เป็นประเทศประธานเป้ครับน้องๆฮัลโหล ประเทศประธานเป้ไอ้เหี้ยโหแม่งแบบเหี้ยแรงมันยังเหลือๆมึงคิดดูวิ่งทั้งเกมอะไอ้เหี้ยนี่ยังวิ่งไหวอะอายุ24 23อะวิ่ง80 90นาทีวิ่ง โหแล้วแม่งล็อก มันมีลูกหนึ่งไอตอนนี้แบบ อะไรวะต่อเวลามาแล้วป่ะ แล้วก็ก่อนเมสซี่ยิงอ่ะ ไอ้เหี้ยเป้หลบไปประมาณ3ตัวกองหน้าไอ้กองหลังอาร์เจนตินา โอ้โหลูกนั้นกูลุ้นแบบไอ้เหี้ยมึงโดนจุดโทษแน่ไอ้เหี้ยมันหลบ3ตัว หลบ3ตัวไอ้เหี้ยกูโห เป้เหี้ยโคตรเย็ดเป็ดเลยลูกนั้นนะที่มันหลบ3ตัวถ้าลูกนั้นนะมันล็อกหลบแล้วมันยิงเข้านะ ไอ้เหี้ยนี่แม่งเป็นในนี่เลยอะมึงเปลี่ยนชื่อประเทศเลยประเทศประธานเป้ครับอันนี้มึงกำลังเจอกับประธานเป้อยู่ ไอ้เหี้ยไอ้ตัวอื่นไม่ชี้นะประธานเป้แม่ง สุดยอดมากของจริงครับก่อนที่เมสซี่จะมายิงลูกที่3ก่อนนำ 3-2ครับ โอ้ยลูกนั้นก็หลุดมาใช่ป่ะสวนกลับไง ลูกสวนกลับเมสซี่3ตอนแรกกูคิดว่าล้ำหน้าเลยไอ้เหี้ยแต่ว่า ไม่ใช่จังหวะส่งนะจังหวะที่แบบ อะไรวะจังหวะยิงอะแต่กูรู้ว่าเข้าไปแล้วลูกนั้นอะ เพราะว่าเมสซี่ซ้ำใช่ป่ะมันเข้าไปแล้วบอลมันเข้าไปแล้วแล้วดิกออกมาก็เท่านั้นแหละมันเข้าไปแล้ว ก็ไม่มีอะไรลูกนั้นนะแต่แม่งโคตรดราม่าไอ้เหี้ยนาทีที่118ไอ้เหี้ยเด็กเหี้ยเนี่ย บาปจัดกูยังพิมพ์ด่ามันอยู่เลยไอ้เป้เด็กเปรต ไอ้เป้เด็กเปรตมานะครับ แม่งเสือกได้จุดโทษไอ้ลูกที่ไม่น่าได้มึงเสือกได้ไอ้กองหลังไอ้อาเจนแม่งหมดแรงแล้ว แบบ อยู่ดีก็ยกแขนมาเฮียมันก็จะบังนะ แป้งนาที18 118จุดโทษอีก เฮีย คุยเอ้ย จะมันจบ 3-2 นะเว้ยเมสซี่แม่งโคตรพระเอกอะเข้าใจปะ จริงๆมันจะเป็นพระเอกอยู่แล้วนะครับลีโอเนลเมสซี่ครับจริงๆวันนี้ก็เป็นพระเอกอยู่แล้วเนี่ย นะแบบยิงลูกที่ 3-2 ให้มามันปิดกล่องแล้วไอ้เหี้ยเป้มึงพอได้แล้วกูยังไปโพสอยู่เลยไอ้เป้แน่จริงมึงตามมาอีกดิวะ เหี้ยมึงมาอีกดิตอนน้ำ 3-2 อ่ะกูยังไปพิมพ์อยู่เลยในเพจอะเพจฟุตบอลอะกูพิมพ์บอกมาดิไอ้เป้มึงตามมาไอ้สัตว์ เป็นคุยเลยกูไม่งุนกูงุนหงิดจัดเลยไอ้เหี้ยมาดิ 3-2 แล้วไปไง มึงไปเป้กูยืนแล้ว มึงมาดิ เป้ มาดิวะไอ้เป้และไอ้เหี้ยเป้เสือกได้จุดโทษอีก คุยแม่งมันเสือกได้จุดโทษอีกไอ้เหี้ยลูกนั้นแหละลูกเนี้ยนาทีที่118เนี่ย กูแม่งกำลังเอาน้ำมา ไปกรองน้ำมาจะมาเปลี่ยนขวดน้ำมันจะมากินต่อไอ้เหี้ยนี่ได้จุดโทษอีกกลับมาเอาไอ้เหี้ยเป้ได้จุดโทษอีกแล้วไอ้คุย เหี้ยอะไรวะบอลเหี้ยอะไรมึงได้จุดโทษอีกแล้วเหรอ ไอ้สัตว์แล้วมันยิงอย่างคมเลยโคตรนิ่งอ่ะไอ้เหี้ยนี่นิ่งมากอายุ23ไม่อ่อนกว่ากูอีกไอ้เป้ เจอข้างตบหัวเล่นเลยไอ้เป้ว่าไงเพื่อนไอ้ เหี้ยนิ่งชิบหายนะทั้งประเทศในกูว่าไม่น่าไม่กล้ามีใครไปแย่งมันยิงหรอกใช่ป่ะจุดโทษอ่ะ ต้องให้เป้นะลูกสามอ่ะ พอ 3-3 แบบกูโอ้โหเหี้ย เย็ดแม่ 3-3 ไอ้สัตว์ลากไปยิงจุดโทษได้ โอ้แม่งสุดยอดเนี่ยช็อตแบบช็อตกำลังแบบดราม่ามากนะ มึงรู้ป่ะมันเหมือนพล็อตเรื่องอะไรอันเนี้ย เนี่ยอาเจนกับฝรั่งเศสอะ มันเหมือนพล็อตเรื่องไอ้ Top Gun นะไอ้เหี้ยเหมือนเดะเลย Top Gun ไอ้เหี้ยนี่มันหนัง Top Gun นะเหมือนมึงดูหนัง Top Gun นะ คู่เนี้ยคู่ชิงคู่เนี้ยกำลังจะได้ถ้วยแล้วเหมือนพระเอกกำลังบินออกมาจะรอดแล้วไอ้เหี้ยโดนข้าศึกยิงร่วงอีก โอ้โหสุดจริงๆเหี้ยกลับมา 3-3 นะครับโอ้โหแล้วแม่งทีนี้ มายิงจุดโทษนะยิงจุดโทษแล้วลูกแรกไอ้เป้ก็ยิงอีกโอ้โหไอ้เป้ภาพแม่งตัดไปที่ไอ้เป้ตลอดนะ ไอ้สัตว์เหงื่อยังไม่ไหลเลยมั้ง จริงๆอะมึงวิ่งต่อสัก200 นาทีก็ได้นะให้ไอ้เป้วิ่งคนเดียวก็ได้อยากวิ่งว่ะ อยากวิ่ง พอยิงจุดโทษใช่ป่ะ ไอ้เนี่ยอะไรวะลูกแรกไอ้เป้ยิงไอ้เป้แม่งเหมือนเมสซี่เหมือนเดิมเลยมันยิงเหมือนเดิมเลย มันยิงจุดโทษ3ลูกอะยิงเข้าหมดเลยอะไอ้เหี้ย สุดยอดอะไอ้เป้ปีหน้ากูเชียร์ไอ้เป้ ปีหน้าเฮ้ยไม่ใช่ปีหน้า รอบหน้านะ กูจะอยู่ฝั่งไอ้เป้แล้วนะ ไอ้เป้หลังจากเมสซี่ประกาศเลิกเล่นนะ กูบอกเลยบัลลงดอร์ต่อไปนี้ ไอ้เหี้ย ไอ้เป้ จะเป็นของไอ้เป้ ไม่คอยเป้ทั้งหมดครับมึงดู ถ้ามาเล่นแบบนี้นะมันจะเป็นแบบ ของพี่เป้ทั้งหมด เตรียมตัวนะน้องๆสลักชื่อประธานเป้ไปเลย รู้ป่ะ น้องดอของพี่อ่ะหลังจากที่ไม่มีเมสซี่กับโรนัลโดเนย์มาร์แล้ว มันเป็นของกูคนเดียวเฮีย ไอ้เป้กับฮาแลนด์เนี่ยไปแย่งกันเลยแต่ยิงจุดโทษเนี่ยโอ้โหแม่งอาร์เจนมันนิ่งกว่าเยอะเลย เพราะว่าฝรั่งเศสอ่ะมีแค่ไอ้เป้ตัวเดียวที่นิ่งอ่ะนอกนั้นแบบเหวอแดกเลย กดดันนะเฮียดูหน้าก็รู้แล้วตอนมันเดินไปจะยิงใช่ไหมโอ้โหแม่งไม่ไหวแล้วอ่ะมือไม้สั่นแล้ว กูกลัว ไม่ไหวแล้วแต่มันกดดันเว้ยยิงจุดโทษแบบรอบอันเนี้ยนัดชิงอ่ะรู้ใช่ป่ะ กดดันอ่ะเป็นกูก็ไม่กล้ายิงหรอกเฮียจุดโทษอ่ะ ถ้ายิงดียิงดีคือเสมอตัวนะเว้ยแต่ถ้ายิงไม่เข้าอ่ะ โดนด่า ยิงเข้าอ่ะเสมอตัวนะครับแต่ยิงดีคือยิงไม่เข้าคือโดนด่าแล้วก็ลูกที่2เมสซี่มายิงใช่ไหมต่อจาก พี่เป้ เมสซี่ก็เหมือนเดิมครับนิ่งๆยิงเบาเลยนะตอนแรกกูแบบเฮียมึงเตะโคตรเบาเลยมันเตะทางซ้ายใช่ไหม โอ้โหนี่ก็นิ่งเกินพระเจ้านะระดับ ตำนานนะครับสำหรับเมสซี่ยิงจุดโทษกูให้เป็นโนหนึ่งเลย นิ่งมาก เฮ้ยแต่ประตูอาเจนนะ มันกวนตีนะมันเหนียวได้ไอ้เหี้ยเนี่ยมันเซฟดีนะ ไอตอนที่ไอ้เป้ยิงอ่ะมันก็ไปถูกทางนะเว้ยรู้ป่ะ มันไปถูกทางนะตอนที่มันเซฟเป้ลูกแรกอ่ะแต่ว่าลูกมันแรงเกินไง ไปถูกทางแล้วแต่แบบมันไม่ทันแต่คนอื่นน่ะสบาย ไอ้เหี้ยแบบโหเซฟสองอ่ะน้องก็มาดิครับ มึงมาดิประตูบอก มาดิ ไอ้มาร์ติเนสบอกเฮ้ยเมสซี่บอตองยานยิงจุดโทษแล้วเดี๋ยวคอยเองตาคอยแล้ว บอตองยานบอตองยาน โอ้ยสัตว์แม่งเก่งเหลือเกินไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยก็เก่งเกินมาร์ติเนสนะครับแม่งของจริงจัดนะสำหรับมาร์ติเนส very good มากไอ้เหี้ยต้องให้ครับประตู ผู้สาประตูมือทองนะมาร์ติเนสเย็ดเป็ดตั้งแต่ตอนที่เจอกับฮอลแลนด์แล้วเฮ้ยแล้วมันมีอยู่ลูกหนึ่งก่อนมันจะ3-3อ่ะที่มันจะยิง ไอ้ลูกที่มันหลุดเดี่ยวอ่ะไอ้โคแนนน่ะ ใช่โคแนนป่าวะจำไม่ได้หรอวะ ที่มันเอาขาเซฟอะลูกสุดท้ายอะ ปัง จำได้ป่ะ ใครวะที่มันหลุดไปอะกูเปิดไฮไลท์ให้ดูไม่ได้เว้ย ไอ้เหี้ยลูกนั้นกูกรีดลั่นบ้านนะมึงรู้ป่ะตอนนี้ยิง3-3แล้วไอ้เหี้ยนั่นน่ะกำลังจะมายิงอีกลูกเกือบแล้วไอ้สัตว์นั่นน่ะ ดิมาเรียแม่งแบบดิมาเรียเหมือนคนเป็นไอ้เนี่ยอะไรวะ มันเหมือนคนเป็นบ้าไอ้เหี้ยรู้ป่ะดิมาเรียแม่งอยู่เงี้ย ตอน ไอ้ตอน3-2อ่ะเฮ้อ กูมีความหวังแล้วว่ะ เมสซี่ไอ้เหี้ย ไอ้เป้ได้อยู่โทษ ไอ้เหี้ยไอ้ลูกนั้นนะแม่งหลุดเดี่ยวนะแล้วมันแบบมันก็ยิงดีแล้วนะเว้ยแต่ไอ้เหี้ยมาร์ติเนสแม่งเอาขายืดมา เนี่ยแล้วก็ ติดขามันเนี่ยไอ้สัตว์นิดเดียว โอ้โหแม่งติดขาเซฟได้ไอ้เหี้ยมาร์ติเนสเป็นน่าจะเป็นบอลโลกที่กูดูแล้วน่าจะมันที่สุดในชีวิตนะสำหรับนั้นเนี่ย กูให้มันสุดในชีวิตแล้วนะสำหรับกู ไอ้เหี้ยอาเจนกับฝรั่งเศสเนี่ย สุดยอดจริงครับ ปรบมือให้ดิครับรอยเหี้ยอะไรครับ เป็นนัดชิงบอลโลกที่แม่งมันที่สุดในชีวิตแล้วไอ้เหี้ย สุดยอดนะ โอ้โหแม่ง โยแม่งอยู่บ้านนะโรนัลโดบอกสู้ เหี้ย คือซุปแฮนด์เมสซี่ตอนเมสซี่ยิงอะโรนัลโดแม่งดีใจ ดูอยู่ก็สู้ ไอ้เหี้ย โอ้แม่งมันสุดในชีวิตเว้ยกูกล้าพูดนี่ แล้วแม่งเราเสือกเชียร์อาเจนนี่ไงโอ้ใครที่ดูบอลมาแล้วก็มึงพลาดนัดนี้นะแม่ง มึงจะเสียดายเลยอะไอ้เหี้ยกูบอกเลยนะคือพลาดจัดอะนัดเนี้ยถ้าเกิดมึงไม่ได้ดูอะ สุดยอดไปเป้เดี๋ยวกูเชียร์เว้ย รอบหน้า4 ปีหน้า ปีนี้มึง23ใช่ป่ะ23 4 ปี27อุ้ยยังได้อยู่ สบาย27นี่กำลังพีคเลยพี่เป้ สบาย นะเดี๋ยวเจอกันรอบหน้า ไอ้เป้บอกไม่มีเมสซี่แล้วว่ะมึงโดนแน่เฮีย โดนแน่แม่จ๋าพวกมึงอ่ะเต็มตัวเลย ฮาเลนนี่ย้ายประเทศได้เปล่าวะ
กูไม่เข้าใจกูงง
ใช่ป่ะกูอยากให้ฮาเลนย้ายประเทศอ่ะมึงมาอยู่ฝรั่งเศสดิ ไอ้สัตว์ถ้ามึงย้ายมานะ ย้ายมาได้นี่คือตึงเปรี้ยนะครับ อยู่กับไอ้เป้ด้วยนะมึงเอ้ยเฮียโคตรมันนะไอ้เป้หลังหักวันนี้เอ้ยเป็นบอลที่มันเว้ยแลกกันตลอดมันที่สุดในชีวิตแล้วสำหรับ คู่ชิงบอลโลกนัดนี้นะอาเจนกับฝรั่งเศสโอ้แล้วก็ฝรั่งไอ้แล้วก็อาเจนแชมป์ครับ สุดยอดมากครับคุ้มค่าครับคุ้มราคามาก ใครที่ซื้อตั๋วไปดูนัดนี้ที่อยู่สนามนี้กูบอกเลยคุ้มมากไอ้สัตว์ได้ดูเมสซี่ยิงดราม่าแม่งพลิกกันไปพลิกกันมาจาก 2-0 เป็น 2-2 จาก 3-2 เป็น 3 เท่าไอ้เหี้ยแล้วแม่งก็เกือบ 4-3 ด้วย ภาพเก่าๆนี่มันลอยมาหลอนหมดแล้วอาร์เจนตินาเหี้ยเอ้ยเยี่ยวแตกเยี่ยวปิบกันเลยนะครับโอเคเอาไว้เท่านี้นะครับสำหรับบอลนะแม่ให้มา ผ่อนคลายกัน นึกว่าจะได้เอาตีนลูบหน้าซะแล้ว โอ้เกือบไอ้เป้นี่เกือบเอาให้กูเอาตีนลูบหน้าได้นะสุดยอด มึงนี่เกือบแล้วไอ้เหี้ยจริงๆมันควรปิดกล่องตั้งแต่ 3-2 แล้วเว้ย ตอนนี้เมสซี่ยิงนะ ปังเข้าไปมันเข้าไปแล้ว ไอ้สำหรับนัดนี้ครับผมให้คะแนนเลยครับบอลโลกนัดนี้ครับอาร์เจนกับฝรั่งเศสผมให้คะแนน เอาไปเลย100กะโหลกครับเอาไปเลยครับ100กระโปงเต็ม10ครับ ตึงเปียฝรั่งเศสอาร์เจนนะ โอเคพอแล้วกูมาแค่นี้แหละเดี๋ยวไว้พี่มาโม้ใหม่ใครมันกด10ครับพิมพ์กด10กด10กูเกทับพี่ฟานเนี่ย ง่วงแล้วไอ้สัตว์ดูตาเลยไม่ไหวแล้วแม่ยิ้ม ดูตา ใครคิดว่ามันที่สุดในชีวิตครับบอลโลกคู่นี้ครับอาร์เจนตินาฝรั่งเศสกด10ครับโอ้โห สุดยอดจริงๆครับ อันนี้เป็น react จากการที่กูดูจบมาเลยสดๆร้อนๆแล้วมึงดูดิหน้าเนื้อไม่ล้างไอ้เหี้ยดูเสร็จปุ๊บมาไลฟ์คุยกับพวกมึงเลยเนี่ย สุดยอดมากครับเดี๋ยวไว้มีบอลมันๆนะครับเราจะมานั่งโม้กันต่อนะนานๆจะไปนั่งดูบอลด้วยนะครับปกติจะดูแต่ไฮไลท์นะ แล้วก็ ดู live score อย่างเดียว ไม่ค่อยได้ดูเต็มเกมมีแค่3นัดมั้งบอลโลกที่กูนั่งดูจบเกมเนี้ย ไม่มี3นัดตอนที่อาร์เจน แข่งกับฮอลแลนด์อันนี้ดู มีอาร์เจนกับฮอลแลนด์นะดูที่กูดูอะแล้วก็ บราซิลกับเกาหลีแค่นั้นสองนัดอะนอกนั้นกูดูไฮไลท์ล้วนๆเลยเร้าใจมากดุดันมากๆครับผมโอเคเจอกันนะครับ นอนกันดีกว่าครับไอ้เหี้ยไม่ไหวแล้วดูตากูดิ ไปนอนเถอะไอ้สัตว์อย่าฝืนเลยนะนน นอนนะครับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะบ๊ายบายทุกคนครับ ขอให้โชคดีครับไปฉลองกับ เมสซี่ครับตำนาน แชมป์โลกครั้งแรกและครั้งสุดท้ายของเมสซี่เพราะว่าเมสซี่จะประกาศ เลิกเล่นแล้ว ให้กับทีมชาติแต่ว่าไม่รู้แขวนสตาร์ทเลยหรือเปล่านะอันนี้ของเมสซี่อ่ะ ต้องรอดูข่าวนะครับไม่แน่อาจจะเปลี่ยนใจแบบพี่โดก็พี่โดบอกว่ายังไม่เลิกนะรู้ป่ะพี่โดบอกกูต่อไว้กูไหวบักปอไม่มา กูไหวกูไหว กูเล่นจน50แหละโรนัลโดบอกถ้ากูไม่แชมป์โลกกูไม่เลิกเข้าใจไหมถ้ามึงไม่เอากูออกกูก็อยู่กูดื้อซื้ออีกทีนี่สัตว์ได้ไหม